สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็ หลังฝนตกพี่น้อง พาย่างเล่นอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสครับ ออกบ้านคือเก่า สงกรานต์เขาเจ้าก็ไปเล่นน้ำกันพี่น้องแต่ว่าเราก็เฮ็ดงานคือเก่า ฝนก็ตก มื้อเช้านี้พี่น้อง จะพาเบิ่งบรรยากาศในสวนพี่น้อง มาชุ่มชื่นสดชื่นบ่ ต้นไม้เป็นจั่งใดถูกหน้าถูกน้ำฝนแล้ว มื้อนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เล่นน้ำก็ เล่นน้ำ ด้วยความสุภาพเด้อครับเด้อ อ่า ให้เล่นได้ ให้สนุกสนานครับ หม้องใด ม่วนก็เป็นตาม่วนอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ไปไสครับ ก็อยากไปอยู่แต่ว่าเราก็เฮ็ดหน้าที่เนาะ ทำงาน เอาไปเบิ่งที่สวนกันพี่น้อง อันนี้ครับนี่ ฝนตกมื้อเช้านี่ครับเห็นมีรอยน้ำอยู่ กล้องโฟกัสบ่มี รอยน้ำติดกับใบไม้ใบ สวน โอ้โห บ่อปลาของเราก็ ยังเหมือนเดิม วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ พาเดินชมสวน ส่วน น้องๆก็ยังไม่ตื่นกันนะครับ สวนของเรา โดนน้ำโดนน้ำฝนแล้วก็สดชื่นก็ใบเริ่มเขียวเริ่มอะไรขึ้นหมดแล้วครับ เริ่มแตกยอดละ เนี่ยอันนี้เริ่มแตกยอดออกละ ก็น่าจะโอเคแล้วครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาส พาทุกท่านมาชมสวน โรสแมรี่ ก็สวยครับเริ่มสวยละ ติดละ โอ้ดอกไม้ที่มันเลื้อยเลื้อยลงมา นี่นะครับ อืม เปิดน้ำใส่บ่อปลาละ สายตรงลงไป เนี่ยอันนี้ตัดออกแต่ก่อนเป็นพุ่มครับมันกำลังแตกยอด กำลังสวยๆเลยครับ น้ำพุก็ยังไม่ได้ต่อครับ ยังไม่ได้ต่อไฟมาเลย นี่โรสแมรี่ โรสแมรี่ที่ใส่อาหาร ทำอาหารของอาหารสไตล์ฝรั่ง จะออกมาแบบนี้ ดอกไม้ฝั่งนี้นะครับ ต้นมะกอกโอลิฟของเราก็ ขึ้นเริ่มเขียวแล้วครับ ต้นสนพวกนี้ก็ใบเขียวชอุ่มเลย ดอกไม้เริ่มสวยโดนโดนฝนครับ โดนฝนแล้วก็ เริ่มสวย ต้นอะไร ใบก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้ว น้องเอาน้ำมาเลยเหรอ สดชื่นเลยครับวันนี้ ถูกน้ำฝน เนี่ยไอ้กิ่งกำลัง แขนงกำลังมาออกมาอีกนะครับ ต้นมะกอกโอลิฟ ตัวนี้ครับ กำลังออกมาอีกครั้งอีกหนึ่งละ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ เริ่มแตกกิ่งแตกแขนงออกละ อันนี้ก็ดูแลเหมือนเดิมครับไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่ง สวัสดีวันสงกรานต์ ทำกับข้าวที ก็เดินลัดเลาะไปทางนี้ ครับตอนนี้ก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวนเล็กๆก็กำลังสวยครับกำลังเขียว ก็จะมี ต้นกล้วยนะครับปลูกไว้ เห็นออกมาตะเครือหนึ่ง แล้วก็จะมี มะนาว มะนาวก็มี นี่ครับต้นมะละกอ ตอนนี้ก็กำลังเพาะต้นมะละกอต้นเล็กๆไว้ หลายต้นเลยครับ ฝั่งทางนี้ก็ มีข่า ตะไคร้ก็ปลูกไว้ข้างนอกกับผัก ต้นหอม เดี๋ยวพาเข้าไปดูในสวน ชิบตรงสระว่ายน้ำนะครับเนี่ย ไม่ได้ไปไหนครับก็ <coughs> อยู่ดูแลบ้าน ให้คุณซี ก็เลยมาถ่าย วิดีโอ ให้ทุกท่านได้ชม น้ำสระของเราก็ใสสะ ใสสะอาดเลยครับ โอ้ ดูดอกอันนี้เป็นแล้วครับเนี่ย ดอกอะไรนะไซบีเรียเหรอ หรือว่าดอกดอกอะไรไม่รู้ ไซบีเรียหรือไซอะไร เห็นพี่ลูกเอามาปลูก เนี่ยจะออกออกสีแบบนี้เขาออกขาวๆนวลๆ โอ้มีมี มีผึ้งด้วยครับเนี่ย ผึ้งมาตอม เห็นกันไหมครับ เนี่ยตัวผึ้งตัวเล็กๆเนี่ยกำลังตอมเลย ตอมกินน้ำหวาน ของเกสร เนี่ย เห็นหลายตัวเลยครับ ฝั่งนู้นก็กระถาง ต้นไม้ รู้สึกว่าจะมี อะไรมากินไหมเนี่ย ถ้ามองไปก็ จะประมาณนี้ครับเนี่ย ตอนนี้ก็ถ่ายให้ดูในสวนก่อน หญ้าก็เขียวแล้วครับ ที่เขามาตัด ช่วงสิ้นเดือน เริ่มเขียวเริ่ม เข้าที่เข้าทางแล้ว ดูดูดู ดูนกแล้วขึ้นไปทำรังพี่น้อง ดูดิกระดาษทิชชู่ แน่นอนมากเลย ตอนนี้นกก็มาอยู่เยอะละ มาทำรังใส่ต้นไม้ อ๋อเริ่มเขียวเริ่ม ติดเป็นที่เรียบร้อยละ ดูดิ มีทุกต้นเลยครับไอ้ นกมาอยู่เนี่ย หรือเปล่าครับนกมาอยู่ นกมาทำรัง กระถางดอกไม้ของเราตัดแต่งออกกลมๆ ก็จะกลมๆแบบนี้ เนี่ยกำลังแตกยอด แตกยอดออกก็ตัดออกอีกให้กลมเหมือนเดิม แต่งกัน ไปเรื่อยๆ ทุกวัน เข้ามาทุกเดือนครับ นี่แหละครับบ้านก็ มาประมาณนี้ จะไปให้ไปดูรอยร้าวของบ้านตอนที่ ตอนที่แผ่นดินไหว เนี่ย ร้าวเลยครับตรงนี้ นี่นะครับ ดูรอยร้าว ตอนที่แผ่นดินไหวครับ <coughs> ร้าวเยอะเลย ก็จะให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็อัปเดตลงให้ ท่านผู้ชมได้ดู นี่เป็นดูบรรยากาศ <coughs> ฟ้าครึมๆนะครับ ฟ้าครึมๆจะตกอีกละ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็อยู่เฝ้าบ้านอย่างนี้ครับอยู่คนเดียว ส่วนแม่บ้านก็กลับบ้าน กลับพร้อมกันไม่ได้ ต้องสลับกันกลับ แต่ว่าผมก็จะกลับช่วงปีใหม่ อืม วันนี้พ่อบ้านก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชม ฝากขอบคุณนะครับที่ เข้ามา กดไลค์กดติดตามให้ เป็นกำลังใจให้พ่อบ้าน วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ